รีวิวหนังรอบสื่อ 6 เรื่องโซลสยอง TASTES of Horror เป็นหนังที่รวมหนังสั้นสุดหลอนของเกาหลีนะครับ ที่สร้างมาจากเว็บตูน กับเรื่องชวนผวาจนขนต้องลุก แบบไม่ทันตั้งตัว กับความสยองที่เปลี่ยนรสชาติไปตามแต่ละเรื่อง ซึ่งมีทั้งความสยอง ความแปลก และจิตวิทยา หลังจากที่ผมนะครับได้ไปดูหนังเรื่องนี้มา อย่างแรกนะครับต้องขอชมในความกล้าที่ทำแต่ละเรื่องออกมา โดยบางเรื่องนะครับมีไอเดียคอนเซปต์ตั้งต้นที่ดีมากๆครับสามารถเอาไปต่อยอดขยายเรื่องยาวได้เลยครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับทุกเรื่องนะครับเพราะบางเรื่องนะครับดูแล้วมันก็แอบฝืนๆไปหน่อยครับเหมือนหนังเนี่ยพยายามไปหน่อย พอดูจบแล้วนะครับยังงงๆ เกิดคำถามแบบอีหยังวะประมาณนี้เลยครับถ้าพูดถึงภาพรวมของหนังเรื่องนี้แบบไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ละเรื่องนะครับเป็นการดูหนังสั้นหลาย ๆ เรื่องติดกัน ซึ่งแต่ละเรื่องนะครับจะไม่มีความเชื่อมโยงกันทั้งสิ้นครับจะมีสไตล์วิธีการเล่าเรื่องเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีปีศาจการแก้แค้นคำสาปรวมถึงความสยองแนวจิตวิทยา ที่นำมาเสนอมุมมองออกมาเป็นความหลอน ที่สื่อสารแตกต่างกันออกไปครับ เรื่องบางเรื่องนะครับโดดเด่นเรื่องพล็อตเรื่องมากๆครับทำให้เรานะครับรู้สึกอยากรู้อยากดูต่อ แต่ในบางเรื่องนะครับก็รู้สึกว่าพอแค่นี้พอนะครับ มันเป็นความรู้สึกผสมผสมกันอย่างบอกไม่ถูกครับคือมันมีทั้งความน่ากลัว ความขนลุก บางเรื่องนะครับมีความแปลก มีความเฉพาะตัว ซึ่งระหว่างที่ดูนั้นนะครับเรารู้สึกสนุกไปกับมัน และอยากจะดูเรื่องต่อไปเรื่อยๆ รอดูว่ามันจะมีเรื่องไหนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเซอร์ไพรส์ได้บ้าง ด้วยความหลากหลายที่รวมหลายรสชาติที่รวมเอาไว้ในหนังเรื่องนี้ครับถ้าไม่อยากพลาดกับ 6 เรื่องโซลสยอง TASTES of Horror ตามไปดูกันได้นะครับ เข้าฉายแล้วนะครับ วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง